หมู่บ้านแถวที่ผมอยู่กู้ภัยล้มป่วยกันเยอะมากเพราะช่วงนี้อากาศมันร้อนทางกู้ภัยเลยจัดการประชุมขึ้นในนั้นผมก็มาประชุมด้วย
มีใครสนใจจะรับงานนี้ชั่วคราวไหมครับ
คนในหมู่บ้านส่วนมากเขาไม่ค่อยชอบงานพวกนี้กันก็เลยแยกย้ายกันกลับบ้านหมดเหลือผมแค่คนเดียวผมเลยคิดว่าลองรับงานนี้ดูเผื่อจะได้ช่วยๆพี่ๆเขาได้ผมรับงานนี้ครับผม
ไอ้หนุ่มงานนี้ทำแล้วไม่ได้เงินนะทำด้วยใจ
ผมรู้แล้วครับถือว่าช่วยๆกันครับผม
นี่คือชุดกู้ภัยที่เราต้องใส่ในการทำงานไอ้หนุ่ม แล้วเองกลัวผีไหมล่ะ
ผมก็เลยขึ้นรถมากับพวกพี่ๆกู้ภัยเลยเสื้อผ้าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนพี่เขาก็บอกว่างานมันก็ไม่ได้ยากอะไรแค่นั่งเล่นรอสายเข้าขับรถมาได้ไม่นานก็มาถึงศูนย์กู้ภัยทีดีแล้วพี่กู้ภัยก็บอกผมว่าให้ผมเดินไปอ่านคู่มือข้างในห้องให้เข้าใจพี่จะเช็คตรวจรถรอเกิดมีเหตุฉุกเฉินจะได้ขับรถออกไปเลยได้ครับผมพี่เขาบอกว่ากระดาษวางบนโต๊ะโต๊ะไหนวะอ๋อตรงนี้ไงวางอยู่ข้างบนโซฟาเขียนว่าอะไรบ้างล่ะเนี่ยคู่มือปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยกฎข้อที่หนึ่งถ้ามีผู้ประสบภัยโทรเข้าสายหนึ่งหกหกเก้ามาให้รีบเตรียมตัวออกขับรถไปยังที่เกิดเหตุและไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่กฎข้อที่สองห้ามขโมยของห้ามล่วงเกินห้ามพูดสิ่งที่ไม่ดีเช่นหมิ่นชิบหายหนักจังเลยกฎข้อที่สามการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินต้องยึดความปลอดภัยของทุกคนการใช้รถความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อไม่เสี่ยงอุบัติเหตุกฎข้อที่สี่หากคุณเห็นเงาแปลกๆจากด้านในรถกู้ภัยคุณไม่ต้องตกใจนั่นคือวิญญาณคนที่เสียชีวิตในรถกู้ภัยให้คุณหาธูปจุดบอกวิญญาณว่าคุณเสียชีวิตไปแล้วนะแล้วนำธูปปักลงดินกฎก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ข้อที่สี่นะสิ
ไอ้หนุ่มมาเปลี่ยนชุดได้แล้วชุดวางไว้ในห้องน้ำ
ครับครับมาทำงานกับพี่ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นี่หว่าปกติก็ทำงานคนเดียวนี่เหรอชุด โอเคเรียบร้อยโอ้ชุดโคตรแน่นหนาดีว่ะเดี๋ยวลองไปถามพี่ก่อนดีกว่าว่ากฎข้อที่สี่นี่มันจริงไหมเนี่ยพี่ครับอ้าวหายไปไหนวะอ๋อพี่ครับ
เออว่า
กฎที่เขียนในกระดาษข้อที่สี่นี่มันเป็นเรื่องจริงไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บนะเหมือนล้อไม่ตรงเลยว่ะมันจะจริงหรือไม่จริงก็ช่างเถอะขอให้เองทำตามกฎที่อ่านมาทั้งหมดนั่นแหละรีบวิ่งไปรับสาย
ครับครับโอ้โหแป๊บเดียวมีงานเข้าแล้วเหรอเนี่ยไหนวะอ๋อเอาเดี๋ยวรับตรงไหนวะ ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
ใช่ครับมีอะไรให้ช่วยไหมครับ
มาช่วยจับงูออกจากห้องน้ำหน่อยค่ะ
ได้เลยครับผมอยู่แถวไหนครับ
แถวๆหมู่บ้านโอวีค่ะ
ได้เลยครับผมรอสักครู่นะครับ อู้งานแรกเลยได้ไปจับงูเดี๋ยวต้องไปบอกพี่เขาก่อนพี่พี่ทางบ้านโอวีให้ไปจับงูครับ
งั้นเองขับกระบะออกไปก่อนเดี๋ยวพี่เตรียมของตามไปเองขับรถกระบะเป็นไหม
เป็นครับ
งั้นขับออกไปก่อน
ครับครับรีบมานะพี่
เออเออ
ดีนะจุดที่ให้ผมไปเป็นจุดที่ผมรู้จักไม่ไกลกันมากผมเลยรีบขับไปผมขับรถไปได้ไม่นานผมเลยนึกขึ้นมาได้ว่าจากกฎข้อที่สามการขับรถไปช่วยเหลือห้ามใช้ความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงผมเลยคิดว่าเราน่าจะขับเกินแปดสิบได้นิดนึงเพราะเราไม่ได้ขับอยู่ในเมืองหรือมีคนเยอะขับรถระหว่างทางผมก็นึกถึงกฎต่างๆว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะลืมมันก่อนผมจำกฎข้อนั้นไม่ได้ไม่รู้ว่าข้อที่เท่าไหร่มันบอกว่าถ้ามีคนโทรเข้าสายหนึ่ง หกหกเก้า ให้รีบเตรียมตัวออกขับรถไปที่จุดเกิดเหตุผมคิดว่าข้อนี้โคตรง่ายเลยแค่รอรับสายโทรศัพท์หลังจากที่ผมขับรถและคิดคนเดียวระหว่างทางผมก็ขับมาถึงแล้วหมู่บ้าน โอ วี และหลังไหนล่ะทีนี้เจ้าของบ้านเขาบอกว่ายืนรออยู่หน้าบ้านหมู่บ้านนี้แปลกๆทำไมไม่ค่อยเปิดไฟกันวะหรือเขานอนกันแล้วเหรอเพิ่งสามทุ่มเองอ๋อนี่ไงเจ้าของบ้านถึงแล้วถึงแล้วสวัสดีครับไหนครับห้องน้ำที่มีงู
ด้านในเลยค่ะ
มันเป็นงูอะไรครับรู้ชื่องูไหมครับ
หนูคิดว่าน่าจะเป็นงูเขียวนะ เพราะว่าตัวมันสีเขียวๆอ่ะ
ไหนวะอ๋อใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับไม่นานครับแป๊บเดียว
ขอบคุณนะคะ
ตอนไหนพี่เอฟจะมาวะแล้วแม่งผมไม่กล้าจับงูซะด้วยแต่เข้าใกล้มันได้อยู่ผมพูดยังไม่ขาดคำพี่เอฟก็มาพอดีผมก็เลยส่องดูที่หน้าต่างว่าใช่ไหมโอเคใช่พี่งูเขียวอยู่ข้างหลังถังใส่น้ำอ่ะพี่ไปจับเลยผมไม่กล้าจับมันว่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จับเองก็ได้
เนี่ยพี่ห้องน้ำตรงเนี้ย
ไหน
ตรงถังน้ำสองอันข้างหลังอ่ะ
ไหนวะอ๋อเห็นละ
พี่จะเอาไม้ฟาดมันเหรอ
ไม่ใช่เอาไม้มาเขี่ยมันเฉยๆได้แล้วได้แล้วไปเอาถุงมา
อ๋อผมนึกว่าพี่จะฆ่ามัน ถุงอยู่ในลังใช่ไหม
ใช่ใช่ไปเอามา
อ๋อถุงอันไหนวะเอาลงเอาลงเอาลง
เอ็งรีบปิดปากถุงเสร็จแล้วแค่นี้แหละเดี๋ยวพี่จะเอางูไปปล่อยในป่าก่อนนะ
ครับ
เอ็งก็ไปบอกเจ้าของบ้านว่าจับเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเอ็งก็ขับรถกลับศูนย์กู้ภัยเลยนะ
ครับโอเคครับผมหลังจากพี่เอฟเก็บของเสร็จเรียบร้อยว่าจะไปบอกเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเดินลงมาพอดีอ้าวเรียบร้อยแล้วครับผมคิดว่าห้องน้ำที่มันชื้นนะงูมันก็เลยเข้ามาอยู่ข้างใน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวครับผมขอถามหน่อยทำไมหมู่บ้านแถวนี้ถึงปิดไฟกันหมดอ่ะ
อ๋อข้าวสารยังไม่เสร็จค่ะ
อ๋องั้นผมกลับแล้วนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
ขากลับผมว่าจะไม่รีบขับกลับเท่าไหร่เพราะตอนกลางคืนอากาศมันดีมากเพราะรถคันนี้ไม่มีแอร์และก็ไม่มีกระจกด้วยหลังจากที่ผมกำลังขับรถกลับผมก็เลยนึกกฎต่างๆอีกรอบว่าผมลืมทำข้อไหนไปไหมเฮ้ยข้างหน้าอะไรส้มๆวะเฮ้ยรถมอเตอร์ไซค์ใครล้มตรงนั้นน่ะเฮ้ยมีเลือดไม่ใช่ละจอดวนจอดวนเดี๋ยวมีคนบาดเจ็บไหมเนี่ยโอ้ยมีหนึ่งคนเนี่ยหัวแตกเหรอวะเฮ้ยพี่ครับไม่ได้การละผมก็เลยหยิบโทรศัพท์เพื่อโทรหาพี่เอฟให้มารับผู้ป่วยด่วนฮัลโหลพี่เอฟรีบขับรถกู้ภัยมาที่สะพานคลองทีดีด่วนมีคนบาดเจ็บคาดว่าน่าจะโดนรถชน
โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมก็เลยรีบวางสายโทรศัพท์และรีบเข้าไปเช็คอาการพี่ว่าเจ็บตรงไหนพี่คนนี้ยังโชคดีแกยังมีสติอยู่พี่ได้ยินผมไหมพี่ขับรถมาสองคนใช่ไหมเหมือนพี่เขาจะพูดตอบไม่ได้ก็เลยพยักหน้าแทนแล้วผมก็เลยสงสัยว่าแล้วอีกคนนึงหายไปไหนที่วางอยู่ตามพื้นนี่เหมือนเครื่องในคนเลยนะเนี่ยเฮ้ยนี่อะไรวะวิบวับวิบวับผมเลยเดินเข้าไปดูปรากฏว่าเป็นแหวนเพชรผมก็เลยนึกกฎมาได้ว่ากฎข้อที่สองห้ามขโมยของห้ามล่วงเกินห้ามพูดสิ่งที่ไม่ดีเช่นหมิ่นชิบหายหนักจังเลยผมก็เลยว่าจะเก็บแหวนเพชรเอาไปให้เขาและผมก็หันหน้าไปหาพี่ที่นอนอยู่พอดีดูทรงว่าแกเหมือนจะลุกขึ้นผมก็เลยรีบวิ่งไปหาพี่ว่าให้นอนรอรถกู้ภัยก่อนผมก็เลยสังเกตบริเวณหน้าของพี่เขาหน้าครึ่งนึงของพี่แกเลือดออกเยอะมากนอนรอรถก่อนพี่หลังจากที่ผมได้โทรหาพี่เอฟไปได้ไม่นานแกก็ขับรถมาถึงพอดีพี่รีบมาด่วนเลยพี่
เอ็งไปเอาผ้ามา มายกขึ้นรถช่วยพี่หน่อย
พี่เปิดประตู
เอ็งรีบโทรหาตำรวจก่อนเลยเดี๋ยวพี่รีบไปส่งคนป่วยก่อน
ครับพี่ได้ครับหนึ่งเก้าหนึ่งโทรหาตำรวจก่อน ฮัลโหลสวัสดีครับผมเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับ
อ่ามีอะไรนะ
คุณตำรวจรีบมาคลองทีดีหน่อยครับมีรถชนกันครับผม
ได้เลยรอแป๊บนึงนะ
หลังจากที่ผมได้โทรหาตำรวจไปได้ไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาถึงพอดีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบถามผมว่าผมอยู่ในที่เกิดเหตุไหมผมก็เลยตอบไปว่าผมขับรถขึ้นสะพานมาก็เห็นคนป่วยนอนเจ็บอยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยโทรหาเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบผมก็เลยบอกตำรวจไปว่าเดี๋ยวผมขอกลับศูนย์กู้ภัยก่อนนะไปก่อนนะครับ
อ่าขับรถระวังระวังด้วยล่ะ
ครับผมขอบคุณครับผมก็เลยยังสงสัยอยู่ว่าร่างอีกคนนึงหายไปไหนเห็นแต่เครื่องในบางส่วนผมขับกลับมาได้ไม่นานก็มาถึงศูนย์กู้ภัยพอดีเอาพี่เอฟยังไม่กลับมาเหรอรถกู้ภัยไม่อยู่ผมก็เลยว่าจะไปนั่งรอพี่อยู่ข้างในผมก็เลยหยิบโทรศัพท์จะมาดูเวลาว่าตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งยี่สิบเอ็ดนาทีผมก็เลยเลื่อนเข้ามาดูเฟซเล่นผมเลื่อนเฟซไปได้ไม่นานผมก็เจอข่าวนี้ขึ้นเยอะมากผมก็เลยมานั่งไล่อ่านดูว่าร่างอีกคนนึงหายไปไหนข่าวพิมพ์บอกมาว่าร่างนั้นได้หายไปปริศนาเขาสันนิษฐานว่าศพอาจจะกลิ้งลงน้ำให้นักประดาน้ำสำรวจค้นหาก็ไม่เจอสาเหตุที่ถูกรถชนก็เพราะว่าคนขับรถขนของมีอาการเมารุนแรงคาดว่าคนขับรถน่าจะดื่มเหล้าก่อนที่จะขับรถมาส่งของและเสียหลักชนกับป้ายข้างทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเห็นก็เลยจับได้ผมนั่งอ่านข่าวไปได้ไม่นานพี่เอฟก็ขับรถกลับมาพอดีเอาพี่ทำไมมานานจังอะ
อ๋อนักข่าวที่นู่นเขาเรียกสัมภาษณ์น่ะก็เลยนานนิดนึง
โอ้โหพี่สัมภาษณ์โคตรนานเลย
ยิ่งกว่าคนดังตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาตีสามแปดนาทีแล้วครับ
เออเว็บเดี๋ยวพี่มานะ
พี่จะไปไหนอีกเหรอ
พี่จะไปเยี่ยมทีมงานกู้ภัยที่ป่วยก่อนเขานอนฟื้นตัวที่โรงพยาบาลกันนะเองรอพี่อยู่ที่นี่แหละถ้ามีคนโทรเข้ามาเองก็โทรมาเรียกพี่นะ
แล้วพี่จะกลับมานานไหมครับเนี่ย
ยังไม่รู้เลยอยู่ที่นี่ไปก่อนแล้วกันนะ
ครับพี่ทำไมพี่ไม่รอให้มันถึงเช้าค่อยไปวะโอ้โหงานนี้ได้อยู่คนเดียวอีกแล้วแล้วมันเหลือกฎข้อไหนบ้างล่ะเนี่ยที่ยังไม่ได้ทำผมอ่านกฎเพื่อทบทวนไปได้ไม่นานตอนนี้เป็นเวลาตีสามยี่สิบเก้านาทีผมเลยคิดว่าผมควรไปปิดประตูตรงนี้จะดีกว่าอุ๊ยเดี๋ยวตาฝาดไหมวะเดี๋ยวดูใหม่อีกทีดิว่าไม่ใช่แล้วใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเสื้อส้มๆหรือเสื้อแดงๆน่ะเพิ่งอ่านกฎไปเมื่อกี้เลยกฎข้อที่สี่หากคุณเห็นเงาแปลกๆบริเวณรถกู้ภัยคุณไม่ต้องตกใจนั่นคือวิญญาณคนที่เสียชีวิตในรถตู้ให้คุณหาธูปมาจุดบอกวิญญาณแล้วเอาปักลงดินในใจผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนผมก็เลยเดินอ้อมเพื่อจะไปดูถ้าเป็นคนจะได้ถามว่ามาเล่นอะไรที่นี่ผมก็รู้สึกกล้าๆกลัวๆนะข้างหน้าทำไมไม่เห็นว่าก่อนหน้านี้ยังยืนอยู่เลยผมก็เลยอ้อมเพื่อจะไปดูฝั่งข้างหลังรถก็ไม่เห็นแล้วผมก็เดินมาข้างหน้าก็ไม่เห็นผมเลยคิดว่าอาจจะเป็นป้ายสีแดงๆก็ได้หรือว่าตาฝาดผมก็เลยจะกลับเพื่อไปปิดประตูจะดีกว่ารีบปิดเลยประตูโอ้โหไม่ใช่ละโอ้โหหลังจากที่ผมหันมองไปทางรถผมตกใจมากผมรีบวิ่งมาแอบก่อนเพื่อความปลอดภัยผมก็เลยจำใจเพื่อจะไปปิดประตูเพื่อจะให้มันปลอดภัยกว่านี้ผมก็เลยคิดว่าวิญญาณคงเข้ามาข้างในไม่ได้หรอกเพราะว่าหน้าห้องตรงนี้มียันของท้าวเวสสุวรรณอยู่ระหว่างที่ผมคิดผมก็หาดูธูปไปด้วยเผื่อจะได้เอาไปจุดตามที่กฎบอกอุ้ยนี่ไงเจอแล้วธูปใครเอามาซ่อนไว้ทำไมตรงนี้วะผมก็เลยเอาไฟแช็กจุดธูปหนึ่งดอกเพื่อจะได้บอกวิญญาณโอ้โหต้องเปิดประตูออกไปไหว้แล้วไปใจต้องสู้โอ้โหแม่งชัดเจนเลยว่ะอุ้ยต้องรีบก่อนเดี๋ยวธูปดับคุณเสียชีวิตไปแล้วนะอย่าออกมาหลอกมาหลอนเลยบอกให้ปักตรงดินนี่มีกระถางพอดีเลยเรียบร้อยเข้าไปอยู่ข้างในดีกว่าเดี๋ยวยังอยู่ไหมวะอ๋อไม่เห็นรอดละปิดประตูเลยนั่งแต่ข้างในนี่แหละน่าจะเปิดไฟได้ละมั้งสว่างขึ้น อ๋อสว่างได้แค่นี้เหรอ โอเคดีละโอ้พีเอฟก็ไม่กลับมาสักที ผมก็เลยคิดว่าจะนั่งเล่นโทรศัพท์รอพี่เอฟกลับมา ดีนะที่ยังไม่มีคนโทรเข้ามา ผมนั่งเล่นโทรศัพท์ไปได้ไม่นาน จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดิน รอบๆบริเวณนี้เหมือนเดินอ้อมกันหลายคนมาก ผมว่าจะเปิดออกไปดู แต่กลัวจะไม่ใช่คน เพราะว่าถ้าพี่เอฟแกกลับมา ก็จะได้ยินเสียงรถ ผมก็เลยงงกับตัวเองว่าเพิ่งมาทำงานอย่างนี้เป็นครั้งแรกทำไมผมทำงานเป๊ะไม่มีผิดพลาดเลยจู่ๆพี่เอฟก็ส่งข้อความมาหาผม ผมก็เลยกดเข้าไปอ่านดู แกส่งเป็นรูปภาพมาให้ เฮ้ย ใครยืนอยู่ข้างนอกวะ และพี่เอฟก็บอกว่าอย่าออกมาข้างนอกนะ ผมก็เลยสงสัยว่าคนที่ยืนอยู่ข้างนอกนั้นเป็นใคร ผมก็เลยว่าจะแอบไปเปิดประตูส่องดู เฮ้ยไหนวะข้างนอก โอ้โหข้างนอกแม่งโคตรเยอะเลย ผมพยายามส่องดู แต่ละมุมไม่ใช่คนละแบบนี้ ผมก็เลยปิดประตูจะกลับมานั่งที่เดิม ผมคิดว่าผมน่าจะไม่มีอะไรทำอีกแล้ว ถ้าผมจะออกไปข้างนอกก็ออกไปไม่ได้ ก็ต้องรอให้ถึงตอนเช้าอย่างเดียว ผมก็เลยกลับไปดูภาพที่พี่เอฟส่งมาให้ก่อนหน้านั้น ผมก็ไปดูว่าพี่ถ่ายรูปมาจากไหนวะ และผมเพิ่งสังเกตว่าที่นี่มีกล้องวงจรปิดด้วย แต่ผมไม่สามารถดูได้ ดูผ่านทางโทรศัพท์ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้ากว่าแล้ว ผมก็ได้แค่นอนเล่นดู YouTube บ้าง Facebook บ้าง TikTok บ้าง และตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้ากว่าแล้ว ผมนั่งเล่นโทรศัพท์ไปได้ไม่นาน จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูขึ้น ใครวะเนี่ย ใครครับผม
เว้ยพี่เอง เปิดประตูให้หน่อย
อ๋อครับครับ โอ้โห พี่ไปโคตรนานเลย ตอนนี้ตีห้ากว่ามันเกือบจะหกโมงแล้วเนี่ย แล้วดีขึ้นยังครับทีมงานของพี่อะ
อ๋อ ตอนนี้หลายคนเริ่มดีขึ้นแล้วอ๋อแล้วเองไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลยนะ ขอบคุณที่มาช่วยนะเมื่อคืนนี้
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ เป็นยังไงกันบ้างกับคลิปนี้ เมื่อผมต้องมาเป็นกู้ภัยหนึ่งคืน ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อน ทิดเวฟมีของดีๆมานำเสนอ เสื้อลาย OverTD สั่งซื้อได้แล้ว ใส่แล้วเฟี้ยว สามารถไปสั่งซื้อกันได้ ราคาไม่แพงเวอร์ สนใจสั่งซื้อกดไปที่ลิงก์คำบรรยาย หรือคอมเมนต์ก็ได้ขอบคุณครับ